โปรเจกต์นี้นะคะคอนเสิร์ต Give Me Five ค่ะก็จะเป็นการรวมตัวของเอ่อก็เรียกว่าอะไรนักแสดงหนุ่มหล่อขั้นเทพทั้ง
ครับ
ห้า คนค่ะ แล้วก็มา
กันเทพกันเทพไปเนี่ยครับ
มาเจอกันบนเวที แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นโปรเจกต์นี้เราเราใช้ชื่อว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยนะคะ
เรทเอครับพี่ชอตครับ
เรท A ค่ะเรท A ก็คือเป็นการรวมตัวระหว่างพี่เอศุภชัยกับ A Time Showbiz ค่ะค่ะ
จริงๆต้องให้เกียรติเอไทม์โชว์บีดมากกว่าครับผมพี่เอก็เล็กๆเอเนี้ยครับผมครับ
กว่าจะมาเป็นโปรเจกต์นี้มันยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนคะ
ก็จริงๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นมาจากพี่เอนะคะ
ครับผม
พี่เอคือน้องๆบางคนก็อาจจะเคยทำคอนเสิร์ตกันมาบ้างแล้วค่ะคราวที่แล้วแล้วก็เลยพี่เอก็คงรู้สึกยังสนุกอยู่
ครับผม ครับ
แล้วก็อยากจะร่วมสนุกกับพี่ชอต
สักครั้งคือทุกคนก็เอ่อตอนแรกที่จัดคอนเสิร์ตไปก็เคยคิดกับน้องๆหรือว่าทีมงานว่าเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสคงได้ทำกับเอไทม์กับพี่ชอตสักครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสพี่เอก็ได้ยกหูมาคุยกับพี่ชอตพี่ชอตก็เอ้ยถ้าไอเดียแบบนี้พี่ชอตก็เลยตอบตกลงสนใจลองเข้ามาคุยดูก็เนี่ยครับพี่ชอตก็เหมือนที่พี่ชอตเล่าให้ฟังครับ
มาคุยกันแล้วก็เลยเป็นอย่างทุกวันนี้
ครับผม
ค่ะคือคือคือต้องบอกกันว่าโดย A-Time Showbiz เองอะนะคะที่ผ่านมาเราก็จะทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำโชว์ของนักร้องที่เป็นนักร้องอาชีพนักร้องจริงๆเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าถือว่ามีโอกาสไม่ไม่มากที่เราจะมีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตหรือทำโชว์ของน้องๆซึ่งซึ่งมาในรูปแบบของนักแสดงแต่ว่าโชคดีมากๆที่น้องๆทุกคนตรงนี้ก็มีความสามารถรอบตัวจริงๆทั้งในการร้องเพลงด้วยในการแสดงด้วยในการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างทั้งเต้นทั้งอะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ โดยพี่ชอตเองก็จะไม่มีอะไรน่าหนักใจจะรู้สึกว่าตอนนี้กำลังสิ่งที่กำลังคิดอยู่ก็คือจะทำยังไงให้คอนเสิร์ตคราวนี้โชว์คราวนี้เนี่ยให้สนุกที่สุดแล้วก็อยากจะให้คนดูของเราได้ เอ่อได้ดูสิ่งที่แปลกใหม่จาก A-Time Showbiz แล้วก็จากน้องๆเหล่านี้ค่ะ
พี่สาวค่ะพระเอกเบอร์หนึ่งกันทุกคนเลยจะแบ่ง
ค่ะ
part กันยังไงคะ
เอ่อตอนนี้ยังไปไม่ถึงขั้นสคริปต์นะคะคงอยู่ในระหว่างช่วงเวลาของการเอ่อเตรียมตัวหรือการเตรียมคิดอะไรหลายๆอย่างค่ะตอนนี้ก็พยายามจะให้น้องๆเขาได้มีโอกาสเตรียมตัวในการซ้อมเต้นหรือว่าออกกำลังหรืออะไรต่างๆนานาก่อน
แต่เรื่องคิวของแต่ละคนอะไรอย่างนี้ไหม
คิวไหมคะเพราะว่าแบบ
ก็คิวเทพทั้งนั้นเลยค่ะ ใช่ไหมคะโอโอรู้สึกหนักน้องโอรู้สึกหนักกว่าเพื่อนคิวลูก
น้องโอเค
มากครับก็ช่วงนี้ก็เร่งถ่ายละครด้วย
ครับผม ละครสองเรื่องแล้วก็มีไปประเทศจีนบ้างอะไรบ้างเห็นไหมครับครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ให้ทางพี่ชอตเอ่อเรียกน้องๆได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าแต่ละคนเอ่อถนัดด้านไหนซึ่งการโชว์ของพี่ชอตครั้งนี้ก็เน้นว่าคือเน้นโชว์คือเหมือนเราก็เรื่องร้องเพลงเราก็คาดหวังบ้างแต่คือเรื่องโชว์ที่พี่ชอตบอกก็พยายามคิดให้มันตรงกับเอ่อ น้องๆแต่ละคนมี character แบบไหนที่ถนัดอะไรแบบนี้ครับผมนะครับ
ตอนนี้คุยกันอยู่ค่ะคือคือเวลาจะทำงานอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราคงต้องหลายๆส่วนมารวมกันนะคะหมายถึงว่าตัวน้องๆเองด้วยความสามารถน้องๆเองด้วยแล้วก็ความน้องๆอยากทำอะไรด้วยและทางพวกพี่ด้วยอะไรเงี้ยเราใช้วิธีคุยกันแล้วก็มารวมกันมากกว่า
พี่เอจะขึ้นขึ้นโชว์
คือคือแบบนี้ครับจริงๆก็แบบว่า เออเหมือนสงสารพี่ชอตนะครับตอนนี้พี่ชอตก็หัวยุ่งมากแล้วครับถ้าพี่เอขึ้นอีกคนนะครับก็ยุ่งไปมากกว่านี้ก็เลยแบบว่าครั้งนี้ขอเป็นคนนั่งตบมืออยู่หน้าเวทีเพราะว่าเดี๋ยวน้องอ้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเชียร์น้องๆเขาบอกว่าเธอต้องมานั่งเป็นเพื่อนฉันนะไอ้เดี๋ยวก็เลยแบบ
ก็เลยจะนั่งสวยๆกับอ้ำว่างั้น
ใช่ เดี๋ยวครับผมคือพอดีติดต่อสลิงไปแล้วสลิงเขาบอกว่าปีนี้น้ำหนักพี่เอเพิ่มขึ้นนิดนึงเขาเลยไม่รับทำอีกเดี๋ยวพี่เอบอกอุ้ยถ้าไม่ขึ้นสลิงไงเอไม่ขอขึ้นดีกว่านะครับพี่ชอตเอขอนั่งตบมือให้กำลังใจขึ้นอยู่หน้าเวทีครับผมครับครับ
อ๋อแน่นอนค่ะต้องมีเรื่องของแขกรับเชิญเข้ามาแน่นอนซึ่งตอนนี้คงต้องอุบกันไว้ก่อนนะคะคง
ใช
เรายังคงไม่สามารถบอกอะไรได้มากมายในวันนี้แต่ว่าอยากบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยติดตามงานของ
่
เอ ไทม์ โชว์บิสค่ะก็คงจะรู้ว่าเราจัดหนักกันทุกทีนะคะเราไม่เคยทำอะไรน้อยๆเราทำมากเราทำเกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะคราวนี้จะยิ่งหนักกว่าทุกครั้งเพราะว่าพี่ชอตเองก็มีโอกาสได้ทำงานกับน้องๆเป็นครั้งแรกก็ตั้งใจเต็มที่ว่าจัดหนักมากแน่ๆ
ครับ เนี่ย บางคนพี่ชอตก็ใช้ให้น้องนักแสดงเนี่ยครับที่ขึ้นคอนเสิร์ตไปช่วยติดต่อให้อยู่ใช่ป่ะครับพี่ชอต
ใช่ค่ะ
เหมือนใช้น้องณเดชน์ไปติดต่อบางคนใช่ไหมครับ
ใช่ไหมณเดชน์
ครับ
ณเดชน์จะมีแขกรับเชิญเป็นใครที่พี่อยากได้หรือเปล่านะเนี่ย
อันนี้ก็ต้องต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นใครครับ
อ่า
ยาย่าไหมคะ
น้องยาย่าแหละครับผมก็ก็ตอนนี้ก็
เออ ก็เราดูไว้เหมือนกันว่าจะเป็นใครเหรอครับ
ไป ลองดูแล้วกันครับ
พี่เวียค่ะ
เขาบอกให้เก็บเป็นความลับ
พี่เวียค่ะ
ครับผม
เป็นพี่ใหญ่เลย
ใช่ก็ในฐานะที่อายุน้อยสุดนะครับ
สิบห้าค่ะตอนเถิดครั้งนี้เลขห้ามาจากอายุพี่เวียสิบห้านะครับ
ก็ไม่นะครับก็ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างครั้งนี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นพวกเราในมุมมุมมองแบบไหน แต่ว่าครั้งนี้ก็คือมันจะมีความแตกต่างที่คนดูแล้วก็แฟนๆจะไม่เคยเห็นพวกเราทำมาก่อน ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่พวกเราอยากโชว์ให้ทุกคนได้เห็นครับ
ครับ
อยากทำอะไรเป็นพิเศษบนเวทีนี้คะเท่าที่คิดไว้
พร้อมไหมครับ ในเมื่อพี่ชอตพี่เอให้โอกาส
ครับ
เวทีกับพวกเราแล้วนะครับ พวกเราก็จัดเต็มทุกอย่างที่ทำได้เราทำหมดนะฮะ
อ่า
เอาอะไรก็ตามที่พวกเราไม่เคยทำเนี่ย เวทีนี้เรามีโอกาสแล้วเราทำเต็มที่แน่นอน
จะได้เห็นพี่เวียเต้นแบบไม่
โอ้
อืม
ทุกอย่างครับ
เออพี่เวียครับพี่เวียครับถามต่อหน้าพี่ๆนักข่าวเลยถ้าถอดเสื้อน้อยไปถอดกางเกงได้ไหมคะ
จากจากคอนเสิร์ตเรท A เป็นคอนเสิร์ตเรท X
เรท X ครับ
ผมว่าถ้าเรื่องซิกแพคเนี่ยต้องถามลูกคาดนะฮะ
อ่าพี่เคนอ่าพี่เคนครับอ่าอ่าพี่เคนครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามดูแล้วกัน
จะถอดอะไรคราวนี้
ก็ให้ทุกคนติดตามดูแล้วกันครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ครับ
โปสเตอร์วันนี้ก็มีโชว์ร่องอกเลย
ร่องมีมีกันทุกคนครับร่องอกเนี่ย ครับผมก็ไปติดตามดูในคอนเสิร์ตแล้วกันครับ
ค่ะ น้องคนเล็กไหมคะ
ครับ
น้องเจมส์
ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ ร่วมงานกับพี่ๆสี่ท่านนะครับพี่ๆทั้งสี่ท่านก็เก่งมากแล้วก็เป็นแบบสุดยอดพระเอกจริงๆครับส่วนผมเป็นน้องเล็กๆผมเองก็ไม่น้อยหน้าครับก็จะตั้งใจแล้วก็สู้ๆ
จัดเต็มจัดเต็ม
เต็มครับ
จัดเต็มครับ
ทั้งพี่เอแล้วก็พี่ชอตแล้วก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
เดียว
ครับโอ้ก็เต็มที่ครับผมแน่นอนครับ ครับก็โอ้โอ้เชื่อแน่นอนครับว่าต้องสนุกแน่นอนเพราะว่าพี่ชอตทำด้วยแล้วก็พี่เอร่วมด้วยก็มี
ครับ ครับ
พี่ๆน้องๆทุกคนก็เต็มที่แน่นอน
ครับ ลองไปดูว่าจะออกมาในรูปแบบที่อาจจะเป็นการแสดงแบบไหนอะไรต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับ A-Time Showbiz ครั้งนี้นะครับผมอย่างนี้ค่ะ
อย่างแค่วันนี้บรรยากาศการถ่ายทำโปสเตอร์ก็ค่อนข้างจะหล่อกันมาก
ขอบคุณครับ
จริงหรือเปล่า
เมื่อกี้เข้ามาดูกันค่อนข้างจะหล่อ
บรรยากาศการถ่ายทำวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ถ่ายทำตั้งแต่ช่วงช่วงสักสิบโมงนะช่วงเช้า
ตีห้าพี่เวียบอกว่าตีห้า
ตีห้า
พี่เวียมาก่อน
พี่เวียมาคนเดียว
ตีห้ามาเปิดประตูนะ
ใช่
ก็จริงๆวันนี้ก็สนุกครับผมก็ได้ได้ได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนได้มาเจอกับเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกับว่าทำงานเป็นครอบครัวกัน
ครับ
หวังว่าในเวลาต่อไปในกิจกรรมต่อไปที่เราต้องทำร่วมกันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักได้รู้จักกันมากขึ้น ได้มีเวลาได้มีประสบการณ์ได้มีความทรงจำดีๆมากขึ้นด้วยกัน
ครับ
ครับ
แค่วันถ่ายโปสเตอร์ก็หล่อขนาดนี้บนเวทีจริงนี่ก็จะกระชากใจสาวๆเลยไหมคะ
คิดดูเอาครับ
พี่ณเดชน์ว่าพี่ณเดชน์
วันวันวันให้สิ่ง
พี่ชอตแอบลำบากใจไหมคะจับปูใส่กระด้งอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
จับปูใส่กระด้ง
พี่ว่าพี่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงแรกๆค่ะ น้องๆก็ยังไม่ค่อยกล้ากับพี่เท่าไหร่
ยังไม่เป็นปู
ยังบางคนยังอาจจะแบบมีเกรงๆบ้าง แต่พี่เดาว่าอีกแป๊บหนึ่งพี่คงจะเจอศึกหนักค่ะ
พี่ชอตค่ะหลายคนห่วงในเรื่องของค่าบัตร
ค่ะ
ดาราเบอร์หนึ่งมารวมกันขนาดนี้จะ
อ๋อไม่ค่ะ ปกติค่ะ ปกติของ A-Time Showbiz ค่ะ ไม่ไม่มีอะไรแตกต่างค่ะ
แต่ต้องรีบจองให้เร็วๆนะครับ
แต่ว่าใช่ใช่อันหนึ่งคงต้องรีบเพราะว่าพี่ก็ไม่สามารถรับผิดชอบได้นะคือต้องบอกกันค่ะว่าคิวน้องๆเนี่ยกว่าจะหามารวมกันได้เนี่ยค่อนข้างยาก
ใช่ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าจะแบบเพิ่มรอบเพิ่มรอบหรืออะไรได้นะคะคงต้องรีบกันหน่อยตอนนี้สองรอบค่ะค่ะ เปิดจองบัตรไหมคะทีมงานค่ะพี่
ทีมงานขาเปิดจองบัตรเมื่อไหร่คะ
พี่พี่พี่ตกเลขคณิตวันที่
เจ็ดสิงหาคมใช่ไหมครับพี่ชอตครับ
วันที่เจ็ดสิงหาคมค่ะ
ให้พี่เวียฝาก
นั่นไง
เออ
ครับ
พี่
ก็
น้องเล็กน้องเล็กครับ
ครับก็เป็นการรวมตัวกันนะครับ ก็อย่างบอกว่าเมื่อกี้เป็น เรท A ก็คือ A Time Showbiz แล้วก็ A สุภชัย แล้วก็น้องๆที่น่ารัก ห้า คนของเรานะครับ
พี่ๆครับน้องเวียพี่ๆน้องเวีย
พี่ๆนะครับ ก็จริงๆพวกเรา
ครับ
พวกเราดีใจมาก
รุ่นเดียว
พวกเราดีใจมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับ แล้วก็พวกเรามีโอกาสได้เจอกันบ้าง แต่ว่าครั้งนี้เป็นการ เป็นสิ่งดีที่ทำให้เราได้มาเจอกันบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาเรียนรู้รู้จักกันในครอบครัวของเรามากขึ้นโดยที่มีพี่ชอตเป็นตัวกลางนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นการทำงานที่ professional นะครับ
ครับ
คือพวกเราร้องเพลงได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่เราเต็มที่นะครับ
ครับ
พวกเราเต้นได้ไม่เต้นได้ แต่คราวนี้เต้นจัดเต็มแน่นอนนะครับ จะมีซิกแพคไหมมีนะครับ
ครับ
คือทุกอย่างที่ทุกคนทุกคนรอเนี่ย พวกเรามีให้หมดนะครับก็
ครับ
มีครับมีครับซิกแพคมีแน่นอนครับ
คือเต็มที่เต็มที่ มีแน่นอนครับขอเวลาอาทิตย์เดียวครับซิกแพคขึ้นแน่นอนครับ
ครับ ครับ
เตรียมทิชชู่ไปซับกันเลยเนาะ
ซับน้ำลายเหรอ
พี่เอฝากนิดนึงครับพี่เอ
ครับพี่ก็รู้สึกดีใจมากนะครับพี่ชอตก็ต้องขอบคุณพี่ชอตที่เหมือนกับว่าสานฝันเล็กๆของคนตัวเล็กๆอย่างเอให้เป็นจริงเอ๊ะตัวเล็กหรือเปล่าครับครับคือเหมือนกับเรานั่งเรานั่งอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับนั่งมองอยู่แบบว่า
ไม่ไม่เล็ก ไม่เล็กครับ
ความฝันของทุกคนก็คืออยากอยากอยากเห็นน้องทุกคนนะครับมีคอนเสิร์ตร่วมกันสักครั้งหนึ่งซึ่งตัวเองอยากเป็นคนดูไม่อยากเป็นคนขึ้นเองซึ่งถ้าเป็นคนขึ้นเองจะไม่ได้ดูเลยนะครับอยากกรี๊ดให้ดังๆเหมือนที่เราดูคอนเสิร์ตที่เราดูตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนอยากร้องไห้อยากหัวเราะแล้วก็อยากแบบอินซึ้งทั้งน้ำตาอย่างเนี้ยอยู่ในใต้การจัดของ A-Time โดยพี่ชอตที่เราดูมาหลายๆคอนเสิร์ตของ A-Time อย่างเนี้ยครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งห้าท่านนะครับที่เสียสละแบบบางคนก็ อาจจะแบบไม่ได้ถนัดในการขึ้นคอนเสิร์ตเลยแต่ก็แบบว่าเออพี่เอมึงอยากฝันอยากเพ้อเจ้อก็ทำให้อย่างเนี้ยครับสานฝันให้เป็นจริงนะครับน้องโอ้ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็แบบว่าเหมือนกับฝากทางบ้านเลยนะครับว่าครั้งนี้เป็นรางวัลที่ A-Time ให้กับทุกท่านจริงๆนะครับเราไม่มีช่องไม่มีค่ายไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือเราตอบแทนประชาชนที่เป็นแฟนคลับทุกคนของน้องๆในในนักแสดงที่ยืนอยู่ณตรงจุดนี้นะครับคือเป็นเป็นของฝันเป็นรางวัลที่แบบให้จากด้วยความจริงใจนะครับที่พี่เอ สานฝันมาจากให้ต่อร่วมยอดกับ A-Time ครั้งนี้ครับขอบคุณครับ สาธุ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตกล้องก่อนนะคะ
อ่าหันไปทางนี้ก่อนไปครับจะได้มองทางเดียวกันอ่ะ โอเคครับ ค่อยๆไล่นะครับอ่า ขอบคุณนะครับ อย่าลืมเจอกันนะครับ
มาโมครับมาโม มาโมมาครับ